สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ และวันนี้นะคะเล็กพามาพบกับรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ฮอตมากๆนะคะ ลูกค้าถามถึงกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจัดมาเพิ่มเติมให้แล้วอีกหนึ่งคันนะคะ ความเท่ความคุ้มค่าต้องให้เขาเลยกับรถ Mazda BT-50 Pro นะคะ Freestyle Cab ที่เข้ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2,200 cc นะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดด้วยเป็นปี 2016 ค่ะ ถึงแม้แบรนด์นี้นะคะ เขาจะเป็นแบรนด์รองนะคะ แต่บอกเลยว่าอย่ามองข้ามนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาเด่นในเรื่องของราคาบวกกับออปชันที่เขาใส่มาให้ค่อนข้างแน่นเลยนะคะ และก็ยังคุ้มได้อีกนะคะ เพราะว่าเราแต่งมาให้แล้วรอบคันพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเท่ๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเขาจะสวยจะดีแค่ไหนนะคะออปชันเขาจะมีอะไรบ้าง แล้วก็จะแต่งอะไรมาให้เพิ่มเติมบ้างนะคะ ไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ
สำหรับ MAZDA BT-50 PRO FREESTYLE CAB สวยมาก ๆ ด้วยสีสันรอบคันที่เป็นสีน้ำตาล เล่นแสงสวยสุด ๆ นะคะ โดดเด่นกับกระจังหน้าสีเทาเข้ากันกับตัวรถมาก ๆ ไฟหน้าซ้ายขวา มีขนาดใหญ่พิเศษ ซึ่งเป็นดีไซน์เฉพาะตัวของรถ MAZDA BT Pro ค่ะ ในส่วนของด้านข้างเขาก็มีคิ้วโป่งล้อมาให้เรียบร้อยแล้วเข้าสเต็ปกันกับตัวล้อนะคะ และคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 ที่รัดด้วยยาง 265/65R17 ใหญ่ๆ 4 เส้น ถัดมาบันไดข้างซ้ายขวามีให้เรียบร้อยแล้วขึ้นลงได้สะดวกสบายค่ะ และจุดที่ทำให้รถคันนี้นะคะ สวยขึ้นมาหลายเท่าตัวก็คือนี่เลยนะคะ ด้านข้างเขาจะมีแต่งสติกเกอร์ลายโคลนสาดนะคะ ตามสไตล์ออฟโรดสีเทาแดงตัดกันกับตัวรถสีน้ำตาลนะคะ เข้ากันสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะคันนี้จะเป็นกระบะแคปเปิดได้ด้วย ภายในคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดทำความสะอาดได้ง่าย ๆค่ะ แล้วก็กว้างขวางพอสมควรนะคะ จะนั่งด้านหลังหรือด้านหน้าก็สบายนะคะ เจ้าของเก่าดูแลมาค่อนข้างดีเลยนะคะ เบาะเดิมโรงงานนะคะคันนี้ แล้วก็ตัวคอนโซลนะคะ มีช่องเก็บของมาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ รับรองว่าเก็บของได้เป็นระเบียบเรียบร้อยแน่นอนค่ะ และในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ก็มีช่องเสียบ AUX แล้วก็ USB ให้นะคะ เปิดฟังเพลงได้ตลอดเส้นทางค่ะ แอร์เป็นระบบแอร์แบบ manual นะคะ และมาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดด้วยนะคะ จุดสำคัญในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้น เมื่อเทียบกันกับปีรถนะคะ ตกวิ่งปีละหมื่นนิดถือว่าไม่เยอะเลยค่ะ ด้านหลังนี้เลยมี roll bar เหล็กสีดำให้แล้วนะคะ และด้านท้ายก็มีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งให้ครบๆไม่มีกักค่ะ กระบะเขาก็ดีไซน์มาให้กว้างขวางนะคะ ขนของได้เยอะพอสมควร จะเอาไว้ใช้งานขนของนะคะ หรือว่าจะเอาไว้ใช้งานภายในครอบครัวนะคะ Mazda BT คันนี้เขาก็ตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ น่าใช้มากๆค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะทรงเท่ๆเอาไว้ใช้งานแบบนี้นะคะ คันนี้มาไวไปไวแน่นอน เพราะว่าเขามาราคาเพียงแค่ 268,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอย้ำอีกทีนะคะว่าราคาเพียงแค่ 200,000 นิดๆเท่านั้นรีบเลยค่ะ ซื้อสดนะคะ ราคาสามารถพูดคุยได้นะคะ ไม่มีบวกแวตและค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมค่ะ ซื้อผ่อนก็ผ่อนสบายมากนะคะ เพียงแค่ 5,100 บาทตลอดอายุสัญญาอีกด้วยนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าสนใจเข้ามาดูรถนะคะ โทรนัดหมายก่อนล่วงหน้าได้เลยที่เบอร์ 0925325286 นะคะ และก็เบอร์ 0927950671 นะคะ หรือว่า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะที่ Line @538fhlm ค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ